แอดไวมาแล้ว แอดไวมาแล้วจ้า คิดจะซื้อมือถือโน้ตบุ๊กอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ราคาถูกใจ อย่าเพิ่งรีบซื้อที่ไหน ต้องมางานนี้ แอดไวลดล้างสต็อกส่งท้ายปี ลดแบบว่ามันถูกมาก 10 วัน 10 วันเท่านั้น 21-30 ธันวาคม จัดพร้อมกัน 2 อำเภอ 2 สาขา ที่แสวงหาและวิเศษชัยชาญ ถูกที่สุดในจังหวัด โน้ตบุ๊กลดทุกยี่ห้อ ลดต่ำกว่าทุน เริ่มต้นเพียง 7,900 บาท หรือนำโน้ตบุ๊กเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่ รับส่วนลดสูงสุด 3,000 บาท มือถือสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ลดยกตู้ ลดกระหน่ำต่ำกว่าทุน หมดแล้วหมดเลย iPhone 5S 6S ราคาสุดพิเศษถูกที่สุด สินค้าไอที อุปกรณ์มือถือ ลดล้างสต็อกมากกว่า 1,000 รายการ ถูกเหมือนแจกฟรี ลูกค้าบัตรเครดิต บัตรอีออน First Choice ผ่อน 0%นานสูงสุด 10 เดือน และโปรโมชั่นพิเศษ มือถือครึ่งราคาจาก True Move H และสมาร์ทโฟน True Lenovo 4G พร้อมโปรโทรฟรี และเน็ตฟรี แรงกว่าใคร ในราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้ จ่ายเพียงแค่ครึ่งเดียว และมือถือ True Super 3 แบบเติมเงิน แถมฟรีค่าโทร 300 ราคาเพียง 399 บาท 399 บาทเท่านั้น ไม่ต้องแลกเครื่อง รีบด่วนจำนวนจำกัด บอกต่อกันเยอะๆ ลดจัดหนักแบบนี้ 1 ปีมีครั้งเดียว และพบกันที่แอดไว2สาขา แสวงหาและวิเศษชัยชาญ 21-30 ธันวาคมนี้ สอบถามโทร 081 484 4474
รออะไรฮะ เต้นสิครับ เต้นสิครับ เต้นเลยครับ